เริ่มมานี่คือกูตบผีเลยนะกระโดดตบเลยอ่ะแบบแบ็คแฮนด์
อ่า
เอาให้จริง
อ่ะ
กูแบบกระโดดแบ็คแฮนด์
เออให้มันจริงเดี๋ยวกูดูกูดูเลยกูเห็นเลยคนแรกเดี๋ยวแม่งโดนแขวนตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะไม่มีใครช่วย <laughs> กูละคนนึงจะไม่ช่วยมึง อุ้ยกล่อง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 
ไม่หนูจะเอา
โอ้ยอีดอก อุ้ยลุง
หนูไม่มีของ
ก็ไม่มี อุ้ย skill check มันอีกคนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยได้กล่องเครื่องมือ
We don't know
สีน้ำตาล
โอ้ไม่ แมวไปไหนวะเนี่ยแมวไม่มอง
ดูดอย่างเร็วดูดอย่างเร็ว
แมวไม่มองเพราะคนไม่มี
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ๋อไม่ไม่มีไม่มี มีปะ
ไม่รู้ก็เห็นมึงขยับนี่แหละ
ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ของจริงไอ้นี่ของจริง
ไหนวะ
มองมองไม่รู้ไม่รู้มอง
อะไรนะ ไมเคิลแจ็คสัน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ของจริง
อยู่ตรงเครื่อง
อันนี้ของกู กู
หน้าขาวจั๊วเลยเดินไปทาง ใครก็ไม่รู้วิ่งไปแล้ว
ไอ้ซุปแหละ
สวัสดี
ไอ้ซุปแม่งเป็นตัวดูดผีอ่ะ
นี่แน่
ไม่ต้องห่วงซุปกูจะทำให้ค่วามฝันมึงเป็นจริง
นี่แน่นี่แน
เขามองยังจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
เอ้ยไอ้นัทเอาเครื่องนู้นต่อไอ้นัทเอาเครื่องนู้นต่อกูเอาเครื่องนู้นไปเครื่องนู้นไปเครื่องนู้น
อ๋ออย่าจดกูอย่าจดกูกูจะไปนู่นไม่เอา
นัทมันไม่มาเครื่องเนี้ย
ไม่เอา
เขายังมองกู
ไปคือไกลไกล
เออ
อย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้
ช่วยด้วย มีเกี้ยว มีเกี้ยว
กูบอกอย่าวิ่งมาทางนี้ไอ้ดอก
มีเกี้ยว มีเกี้ยว
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
กินแบบแห้งโคตรอร่อยเลย
เออไม่ต้องแบบน้ำดิเยี่ยหมี่เกี๊ยวกินแห้งมันต้อง
กูชอบแบบแห้ง
ไม่ถ้าแบบแห้งมันต้องเป็นบะหมี่อย่างเดียวไม่มีเกี๊ยวเออใส่ใส่ซีอิ๊วดำอ่ะใส่บะหมี่บะหมี่เหลืองใส่ซีอิ๊วดำนั่นคืออร่อย
มีเกี๊ยว มีเกี๊ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
บะหมี่ บะหมี่เหลืองบะหมี่เหลืองใส่ซีอิ๊วดำใส่น้ำตาลอ่ะแล้วก็ใส่พริกนิดนึงอ่ะใช้ได้เลย
เกี๊ยวแห้งก็อร่อยนะ แล้วก็ใส่น้ำแดงแล้วก็ใส่หมูกรอบ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ใครเขาใส่น้ำแดง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ก็บะหมี่หมูแดงที่มีเกี๊ยวไง
ช่วยด้วย
อันนั้นคือเครื่องไอ้นัดมาที่เพิ่งเสร็จไปเกนเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงลากไว้ซุปมึงต้องเป็นผู้หญิงสามเครื่อง
ช่วยด้วย
มึงต้องเป็นผู้หญิง
ได้ได้
เอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้คือเครื่องนัดปาที่เสร็จอ่ะ
ย เฮ้ยบอกเลย
ไม่ใช่
ว่าเป็น
เครื่องเพื่อนใช่ไหม
อ่า
โอ๊ยโอ๊ยลุง
โอ๊ย
ลุงลุง
อะไร
ลุงลุง
อดทนไว้
ลุง
อดทนไว้
ลุงเฮ้ยโอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
เสร็จแล้วโว้ย
เขาหากูเจอได้ยังไงเนี่ย
เอ้ย เอ้ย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 
จะไปรู้
ยังโดนอยู่อ่ะ
เอ้ย
กับมึงไหม
เขามองกูอ่ะ
ไม่โดน
มองต่อไปมึงต้องเป็นผู้หญิงสีน้ำ
เออ สีน้ำสีไม้ระบายนะเฟเบอร์คาเทล
วะ
ขอถอนโทเทมแป๊บ
มึงดอลลี่ก็ ก็ก็ถอนอยู่ อืม ช่วยด้วย
ดอลลี่
ล
ใคร
ใครคือ
อรี่ลอ
คือดอลลี่วะ
ดอลลี่
ดอลลี่ปลาปะ <laughs> อยากกินสเต็กปลา
เออเอ้ยพูดพูดไปก็อยากกินไอ้เหี้ยต้องชา
อุ้ย ใคร
อีกูโดน
บูใครบอกดอลลี่ต้องเป็นสเต็กดอลลี่ต้องอยู่ในชาบูถึงจะอร่อย
กูโดน
ทำไมเขาไม่อยู่แถวเนี้ยใครโดนไล่หรอ
โดน
ไม่หรอ
ใคร
อ่ะ
โอ๊ยเจอแล้ว
อุ้ย
บอกจุกกูโดน
กูเจอคนโดนไล่แล้ว
มาค่อยค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
แขวนไปเมืองตายไปอีดอก
เฮ้ยตัวเซ็กซี่จังอ่ะ
ฮะมึงจะบอกว่าผีเซ็กซี่เหรอไม่คิดว่าได้ยินแบบนี้นะ
อุ้ย
เชลาไนเชลาไน กูจะไปช่วยเพื่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันวิ่งมาทางเครื่องกู
ไมเคิลมันรออยู่ตรง มันรออยู่ตรงนั้นที่ไมเคิลเดินไปเลย
ลุง พร้อมจะลดแล่นหรือยัง
พร้อมเสมอ
ไป
ทีเลยป้าทีเลยป้า
กินไวจัดจัด
อ่ะ
ทีเลยป้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เร็ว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 
อุ้ยอิงอิงแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยถือว่าแลกกันถือว่าแลกกัน
อาโซเพล
ไม่ตามหนูอ่ะ
เดี๋ยวลงข้างหลังมึงหินอะไร
เหรอ
ไม่หิน
<laughs>
ไม่หิน นี่กู
ตามใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ตามไปซุป
ใช่เหรอ
ใช่
ลุง
อ้าว
เอ่อ นะก่อน โลกจะจำจด
แต่ไอ้ซุปมันทีจะเสร็จอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออกูอยากเห็นให้เสร็จมากเลย
เขาตามกูไม่หยุดหย่อนเลย แต่งานกูประสาท
อ้าวไอ้ซุปแม่งนั่งนั่งปั่นเครื่องเฉย
มึงพังไม้สักทีดิ
ใช่ซุปปะวะ
ถ้ามันมี
ไม่ใช่ซุปนี่
วิวมีเบกิเบเดอร์วะ
กู feel better นะ ไอ้นัทมาฮีนก่อนดิ
พวกมึงทำอะไรกันอ่ะ พวกมึงสองคนทำอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ ไปแล้ว
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยแม่งยืนจ้องกูโอ้ยเย็ดแม่
ไปแล้ว
เย็ดแม่
กูไปแล้ว
เอาแล้ว
กูไปแล้ว
เอาแล้ว
กูไปแล้ว
เอาแล้ว
กูไปแล้ว
มันเดินเร็วโอ้ยกูจุกได้กูจุกได้อยู่กูจุกไม่ได้แล้ว
ว่าเร็ว เออซ่อม
กดโคบเลยกดโคบกดโคบยาวๆมันเดินกลับไปมันเดินกลับไปไอ้เหี้ยคนที่ปั่นเครื่องอ่ะโดนนั่นน่ะ
ลาก่อน
เอ้ยกูไม่ได้ปั่นจ้ากูปั่นอยู่คนเดียวนี่ว่ะ
อุ้ยเว้ยไปดิ
ไอ้ซูมาช่วยกูหน่อยกูครบจะเสร็จแล้ว
กูปั่น โอ้ยอะดรีนาลีน
อุ้ยเว้ยไปดิ
กูไม่มีไอ้เหี้ยมากดกูทีกูอยากโดนโกง
ว้าว ว้า ว ว้า ว ว้าวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเว้ยไปดิ
ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยช่วยช่วยถอนเสาอ่า
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไหน นี่ ยาวๆอุ้ยไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวเอ้ย
กูวิ่งแล้ว
ใครมันเจ็บ
กูวิ่งไปที่ประตูก่อนเลยอย่างแรก
ไม่เจอประตู
อ๋อประตูอยู่ไหนอะ
ประตูอยู่ทางกูอะ
อยู่ทางกู
ประตูอยู่ตรงแท็กเตอร์
โอ้กูโอ้โหไมเคิลแม่งตาตุ่นมาเลย
ประตูอยู่ตรงทุ่งฟาง
ต้องฟัง
ที่มีต้นไม้เยอะ
โอ้โหมันก็เยอะทุกต้นปะ <laughs> ยังไงนะ
ๆเยอะทุกต้น
What the fuck
<laughs> ยังไงนะ เยอะทุกต้นนี่คือยังไงนะ
ยังไงนะ อุ๊ย
ตรงแท็กเตอร์มึงเดินเลยแท็กเตอร์ไปเจอประตู
I saw I saw that I saw that
เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเอม
My door is open
เอ้ยเพื่อนออกไปแล้ว
กูออกแล้วกูจะออกแล้ว
มึงอะนะ
หมายถึงเพื่อนไหมล่ะ เอ้ยเหี้ยกูเจอ
ไอ้ไกด์จะออกยัง
โอ้กูโดนผีตีกูโดนผีตี body block body block body block
วิ่งมาวิ่งมาบล็อกบล็อก บล็อก เอ้ย ลุงมันอยู่ไหนเนี่ย
body block
กูออกแล้วกูพร้อมออก
มันตามมานั่นน่ะมันตามมาน่ะออกเร็วออกเร็ว
ว้าวว้าวว้าวเอ้ย เหลือไกด์อ่ะอยู่ไหนวะโอ้โหพระเจ้าคุณลุนช่องคนอื่นเขารออยู่เนี่ยเอ้ย
ทำไมกูกด ready ไม่ได้วะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมมันกด ready ให้มึงเองแหละ
กด double click ready แล้วมันไม่ติดอ่ะ
เอ้ยได้เวลาเปลี่ยนเมาส์แล้วหรือนี่
ไอ้กูเกิดไข้อีอีซุปอีกแล้วกระโดดตบเลยปะ
เฮ้ยใครมาเล่นดาวไหววะ
ตบ ตบตบตบ
ลาก่อย
ตบ
ตบ ลิชเลนเนลโอ้ย นี่เอ้ยเครื่อง
สักเครื่องเดสักเครื่องเด
แน่นอนแน่นอน
กูได้ยินเสียงหัว
อุ้ย เสียงอะไรหรอ
คนข้างล่างมักโดนก่อน
เสียงหัวใจอ่ะ
ซุปมันมองเห็นเราว่ะ มันวิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะ
ทำไมจะเรามาเป็นแบบนี้ โอ้ยกูปั่นพังแยะ
ว้าวแท็บแท็บแท็บ แท็บแท็บแท็บ
ไอซุปไล่ไปแล้วใช่ปะ
ใช่
กูไปปั่นต่อ
เออปั่นเลยปั่นเลยเขาอยู่กับกู เอ้ยนั่นแหละ
อุ้ยกูขอโทษเดี๋ยวกูปั่นพัง มันคงไม่ตามกูหรอก
มันอยู่ข้างบนวะ
พี่ไกด์
โอ้
ว้าวอุ้ยมึง
ใช่มันเหยียบแถบกูกระตุกเลย
เจ็บ แถบเจ็บด้วยนะระวังระวัง
กูเห็นผีอยู่
แบบ fucking lag มากๆโอ้หายแล้ว
กูยังเห็นผีอยู่ ผีอยู่บ้านเล็ก มันก็ไม่เล็กมากอ่ะบ้านกลางแล้วกัน
อุ้ยแล้วมันทางแถบไม่ได้หรอ
ผีเดินขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว
เขาหาไม่เจอนะเนี่ย อ่า โอเค
กูต้องไปฮีนในซุปก่อนปะหรือไม่ต้อง
มาได้ก็มา this โอ้มาดิ เห็น เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็น
อ่า
อยู่นิ่งๆดิ
ได้ ขอมาจัดไป ขอไปจัดมา
แล้วเดี๋ยวไปเอาตรงที่แขวนคอนะ
ได้ มองอะเนี่ยเขามอง
มันจะเป็นเดินแขวนในที่โล่งแจ้งไม่ได้นะ
เขามองเขามอง วะ พอ
เข้าไปบ้านใหญ่
โอเค พร้อมช่วยเหลือ
เข้าไปแล้วไปแล้ว
เข้าแล้ว ไปแล้วนี่คือผีไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
อืม
ผีอยู่ข้างบน ผีเดินลงมาข้างล่าง ผีวิ่งไปหาพวกมึง
มึงอย่าเอมนะมึงอย่าเอมนะ
ผีเดินตามไปซุป
นิสัยไม่ดีนะ
ผีตามไปซุปผีตามไปซุปผีโดนไปทีหนึ่งโอ้โหตีเป็นโฮมรัน ผีไปหายนัดแล้ว
เขาเห็นกู
ว้าวโอเค
ผีหายนัดแล้วผีไปหายนัดผีตีไปทีหนึ่งไม่โดนผีตีไม่โดนตบหน้าไปทีหนึ่งโอ้โหเข้าไปโฮมรันขั้นที่สอง
โอเค โอเค สด สว ย เลิศ สดชื่นกันไป
ขอสว่างหน่อย
แสบตากันไป
ผีเดินวนอยู่ผีเดินวนอยู่ผีทำเป็นไม่เห็นผีทำเป็นไม่เห็น
ทำเป็นว่าไม่เห็นแสดงเก่ง
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาทำไมแล้ว
ก็มึงไปปั่นตรงนั้นทำไมเล่า
มีตัวเลือกอย่างอื่นให้กูป้านอกจากวิ่ง
มันกูได้ยินเสียงคนหัวเราะ
ไม่
ไว้ไว้ตามกูไม่เจอตามกูไม่เจอโอ้โหย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูพามาหาแล้ว
นี่ นี่เจ็บตั้งแต่ต้นจนจบเลยปะ
กูหลุดแล้ว
อันนี้เดลิยังไม่มาเลยวะ ไม่ใช่สิ
มันจะหวังอะไรเรื่อยๆเลยเหรอ
ใคร อุ้ยกอด
มันคือใครนี่คือเพื่อนหรือคือมึง
โอ้ไม่ เบส กูเอง
ผีพังเครื่องอ่ะ
เขามา ป้าวะ มาแหละ สาม เอ้าดีเลย์เฉย
ไอ้เชี่ยมันตีดีเลย
เออเน็ตผีมันแบบ
อุ้ยไก่
อุ้มกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้ซุปมันจะเสร็จอยู่แล้วเชียวนิดเดียวเอง
เออดิ อีก ภาพเดิมๆเลยเนี่ย ภาพเดิมๆเลย ใต้ดินปะ
ไม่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 ดินไม่ดิน
ไหนเครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้ว ซ่อมเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พวกมึงสามคนอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะมันวิ่งไปทางพวกมึงสามคนแล้วมันวิ่งไปทางพวกมึงสามคนแล้วมันวิ่งไปทางพวกมึงสามคนแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
มามาฮิวฮิวลุกมาฮิว ฮิวก่อนไหมลูก
ทำ quest อุ้ย เอ้ย อร่อย อร่อย Rescue guy Rescue guy
แล้ว
วิ่งวิ่งผ่านวิ่งผ่านบ้านเล็กได้
แล้ว
ดิสแทรปแล้ว
ไอ้ซุปอุ้มแล้วฮีนเร็วเลยได้ปะ
ได้ จัดขอมาจัดไปดีวะ
แล้วเดี๋ยวนายก็จะอุ้มก่อนแล้วกูก็จะไม่ได้ฮีนเร็ว
อีนัทมาช่วยกู
กูก็มีฮิวเร็วอ่ะ
ฮิน มันก็จะแบบ super super ฮินเร็วไง
กินตีสัตว์
ไอ้นัท
อุ้ยผีวิ่งกลับมาแล้ว
ไอ้นัท
ผีวิ่งไล่กูแล้วให้กูไปยังไงแล้ว
โอเค
ไอ้ซุปไปเครื่องนั้นซุปไปเครื่องนั้น
กูช่วยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวกู
เครื่องที่จะเสร็จแล้ว
กูถอนฮุกก่อน
ไม่
โอเคกูไม่ช่วย
กูช่วยเพื่อนก่อนก็ได้
โอเคโอเค เอ้า อ้าว
ช่วยเพื่อนแล้วไปซุปเครื่องนั้นเลย ไอ้นั้นมันก็เกิดแรกปล่อยมันตายได้ไม่เป็นไร
จัดไป ได้เหรอวะ
เหลือแค่สองเครื่องไอ้นะมีอะดรีนาลีน
เอ้ยรอดว่ะนัด
มีก็เฮียแล้ว
กูเพื่อนให้กูพูดให้กำลังใจเพื่อนทำไมมึงต้องขัดกำลังใจเพื่อนในวันนั้น
กูผู้ซึ่งกำลังหา
เอ้ย
นัดรอไปก่อน
มันน่าจะตามกูกูคิดว่ามันน่าจะตามกู
ใช่แหละเสียง
ใช่
นัดพร้อมจะลดแรงยัง โอ้ยนั่น
เอ
พร้อมแงะ
แหละ
อตบหน้าไปทีนึง
มุกอยู่
มีมี
อีตักกูบอกไม่พร้อม
มามามา
<laughs> เอาเอา เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันดังขึ้นเอ๊ะ
อย่าทำแบบนี้
เอ๊ะ
มึงนี่มัน
อ่ะ
ได้มึงได้ อีสัตว์ นี่สัตว์ด้านเสียจริงๆเลย
ด่าได้แรงดีจริง
โอ้โหนัดโทษเลยว่ะ
เออไม่เป็นไร
ไอ้นาตายยังอ่ะ
ยังยังเหลือเตะหนึ่ง
เหลือเครื่องหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่นู่นเจอเครื่องแล้ว
เพื่อน อ่าหาประตูให้อยู่
เดี๋ยวกูปั่นให้มึงไปช่วยนันเลย
โซนนะเนี่ยโซนนะเนี่ย
ไอ้นันไม่น่าทันว่ะ
ไม่เห็นกู
เครื่องแม่งอยู่โคตรกลางเลย
เขาโซนแล้วอ่ะ ถ้ากูมีไฟฉาย
ไอ้นันไม่ทันนะน่าถ้ามึงไม่ไปอ่ะ
โอ้ยกระตุก
เดี๋ยวเดี๋ยว ทันทัน สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ตอนนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไล่มึงอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันโซนนั้นออกออกซ้ายมึงเอาออกขวามึงไป
โอเคขวา
ซ้ายกูสิกูบอกขวา
มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่
โอเคโอเคโอเค โอเคนัดกูคิดได้ว่ะมามามา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วหยุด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 
อาวิ่งกลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกู หากูเจอได้ มามามามันเจอกูมันเจอกู
โอเค
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เลิศเลิศ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันไม่สนกูอีกแล้ว ได้
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอเค
ทำไม ทำไมมันวิ่งตรงดิ่งมาหากูเลยวะเออนี่มันก็เจอมึงอยู่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยโดดตุ๊บ
โอ้ย
ไอ้
เออกูรู้ว่า
ไอเอารูป
โทษ
มึงวิ่งต่อ
อะดรีนาลีนนะเออนั่นแหละ
ไปเปิดประตูก่อนไปเปิดประตูก่อน
โอเคโอเค
กูจะเอาแต้มกูจะเอาแต้ม
ได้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  นัดรอดปะน่ะ
เว่งอยู่
ไอ้ทุกอยู่ใกล้ไว้กูมี leader มันจะเร็ว
นัดมาบ้านใหญ่นัดมาบ้านใหญ่ตรงมาบ้านใหญ่
ไม่ออกบ้านใหญ่แล้ว
โอเคเห็นแล้ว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 นั่นแหละนั่นแหละ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ๆมึงมายิงใกล้ๆกูมายิงใกล้ๆกูตอน leader
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เร็วมันวิ่งมาแล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่ นั่นแหละ
ลุมยิงซุปเลย
เหลือเพื่อนคนเดียว เพื่อนอยู่ไหนวะ ว่าหาประตูเจอปะเนี่ย
เอ้ยผีมาแล้วผีมา
เฮ้ยกูเจอท่อ
มึงอ่ะ
แล้ว
กู
แน่
มึง
เจอท่ออ่ะ
จริงมาเด
อ่ะ
แน่จริงมาเดแน่จริงมาเด เอ้ยตีแค่นี้อย่าไปตีเลยสัตว์กระจอก
บอกแล้วอ้าวเหลือเพื่อนอีกคนอ่ะออกยังวะ
ยังอ่ะ รอท่ออยู่เนี่ย
แบบน้อยมากโอเคโอเค
มันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะกูปั่นอย่างเดียวเลยเหี้ย
อุ้ยหลังขาดไปดิ เอ้ย challenge กูเรียบร้อยเนี่ยเลิศ